มันเคยมีมูลนิธิหลายมูลนิธิเคยเอาเด็กสองคนเนี่ยไปหากิน เอารูปถ่ายของลูกตาสองคนเนี่ยไปหากินใช่ไหมแล้วตาไปเจอ
ออกไปเรียอะไรรูปสองคนนี้เป็นรูปลูกผมผมบอกลูกผมนั่งอยู่นั่นน่ะเขาหนีเลย
ผมว่าใช่แล้ว Product of Thailand ทุบความอร่อย
อืมทุกความอร่อย
น้ำปลาร้าปรุงรส
อ่าชิมอ่าเป็นไง
โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
เข้มข้นด้วยจะใส่คลุกกับข้าวสวยโกฮังโอ้โหอร่อย
นี่เป็นไง
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกลุกได้ยากได้ลู่เท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า
สวัสดีครับน้องบิว
ไม่ไม่ ชีต้องบอกว่าชีฟังนะสมองจูนก่อนนะสวัสดี เอฟ ซี วันนี้ผมอาชีพร้อมน้องเบิร์ตจะมารีวิวร้านขายลูกชิ้น
สวัสดีครับยิปซี วันนี้ผมมาถีกับน้องบิว จะมาขายลูกเจน นะครับ
กูงงมากเลยอาชีพูดอะไรวะชีต้องพูดตามผม
เราผมก็จับ พูดตาม
สวัสดี เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี
วันนี้ผมอาชี
วันนี้ผมมาถี
พร้อม
พร้อม
น้องเบิร์ต
น้องเบิร์ด
จะมารีวิว
จะมารีวิว
ร้านขายลูกชิ้น
ร้านขายลูกชิ้น
ที่อร่อยที่สุด
ที่อร่อยที่สุด
ในจังหวัดราชบุรี
ในจังหวัดราชบุรี
อยู่ตรง หน้าวัดท้ายเมือง
อยู่ตรงหน้าวัดท้ายเมือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัด
ราชบุรี
ราชบุรี
อ่าเบิร์ดพูดบ้างอ่า
สวัสดี วันนี้มาขายลูกชิ้นที่ราชบุรี
อยู่หน้าวัดท้ายเมือง
อยู่หน้าวัดท้ายเมือง
ซึ่งคุณลุงเนี่ยนะที่เรามาชวนน้องเบิร์ดและอาชีมาเนี่ยเนื่องจากว่าครอบครัวเนี้ยต้องเลี้ยงลูกพิการสองคนใช่ไหมอายุยี่สิบเจ็ดกับสามสิบเอ็ด แล้วก็ทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยป่วยทั้งคู่ นะถ้าใคร จะรู้ว่าน้ำจิ้มเป็นยังไงเข้าไปที่ร้านเลย
เก้าแปดสี่เก้าหมู่สอง
ตำบลพงสวายค่ะตำบลพงสวายอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะบ้านเลขที่เก้าแปดสี่เก้าค่ะ
เก้าแปดสี่เก้า
หมู่ หมู่สองค่ะ
ลูกชิ้นหน้าวัดท้ายเมืองอร่อยที่สุดในโลก
นี่นะฮะ น้องเบิร์ดเห็นลุงเหมือนว่าทุกคนให้ให้โอกาสเบิร์ดแล้วใช่ไหมเบิร์ดก็ต้องช่วยคน เหมือนที่ทุกคนเคยช่วยเบิร์ดจริงไหมครับเบิร์ดดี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 ใจไหมได้มาเห็นเขาเนี่ย
ดีใจครับ
ที่มาช่วยเขาเนี่ยดีใจไหม
ดีใจครับ
นะ เอ่อ ไปยกปลากระป๋องมา เดี๋ยวเราจะให้ปลากระป๋อง ลุงไว้กินนะเดี๋ยวมาเอาปลากระป๋องผมให้ไว้ไว้ให้กินนะ โอเค เราอยากจะฝากบอกนะว่า มันเคยมีมูลนิธิหลายมูลนิธิ
ค่ะ
เคยเอาเด็กสองคนเนี่ยไปหากินอาตา
เอารูปลูกผมไป
เอารูปถ่ายอ่ะของลูกตาสองคนเนี่ยไปหากินใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วตาไปเจอ
ไปเจอแล้วเขาบอกว่ามูลนิธิออกเรี่ยไรออกไปเรี่ยไร
อืม
ผมบอกว่ารูปสองคนนี่เป็นรูปลูกผมผมบอกว่าลูกผมนั่งอยู่นั่นน่ะเขาหนีเลย ผมบอกมิจฉาชีพ
คือไอ้พวกมิจฉาชีพนะที่ หาแดกอะมึงเฮียนะมึงคนพิการมึงอย่าไปหากินทั้งๆที่พ่อเขาไม่รู้เรื่องด้วยด้วยนะวันนี้นะฮะที่เรามานะครับ เราเอาปลากระป๋อง อ่ะลุงนี่นี่นี่ เบิร์ดเราเอาปลากระป๋องปลากระป๋องเนี่ยเป็นปลากระป๋องที่ เอฟ ซี เนี่ยเขาซื้อส่งให้น้องเบิร์ดและน้องเบิร์ดบอกว่าตอนนี้เอออยากจะแบ่งปันปลากระป๋องนะที่อร่อยที่สุดในโลกใช่ไหมเบิร์ด
ใช่ครับ
ปลากระป๋องยี่ห้ออะไร
ปลากระป๋องยี่ห้อด็อกเตอร์พี
เอามาให้ลุงทานจำนวน หนึ่งร้อยกระป๋อง นี่ถ้าใครสนใจปลากระป๋องก็เข้าไปในเพจ ปลากระป๋องด็อกเตอร์พี หมอปลานะฮะ นี่นี่เอามาให้ลุงหนึ่งร้อยกระป๋อง
ค่ะ หรอ <laughs> อันนี้ของเอฟ
นี่นี่นี่ อ่ะ นี่
ซี น้องเบิร์ดเขาให้มาแล้วน้องอยากแบ่งปันนะลูก
อ่ะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดส่งให้ลุงเนี่ยบอกก่อนว่า เอฟ ซี เบิร์ดเขาส่งปลากระป๋องด็อกเตอร์พีปลากระป๋องที่ตอนนี้รับประกันว่าตัวใหญ่และอร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
อืม ดูให้เขาลูก อย่างนั้นเลย
มาให้ลุงเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกระป๋องหนึ่งร้อยกระป๋องห้าลังหนึ่งมีหนึ่งร้อยกระป๋องนะแต่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเพจปลากระป๋องด็อกเตอร์พีเลยถ้าลบอุดหนุนพวกเราช่วยเหลือพวกเราเมตตาพวกเราก็อุดหนุนพวกเราด้วยราคาไม่แพงอย่างที่คิด
ค่ะ
และที่สำคัญอร่อยไหมเบิร์ดบอกเลย
อร่อยไหมลูก
อร่อยที่สุดในโลกครับ
เยี่ยมมาก
นี่นะฮะคือปลากระป๋องด็อกเตอร์พีนะ
ค่ะ
เอาให้ลุงร้อยกระป๋องนะครับ
แล้วฝากอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าใครไปออกเรี่ยไรถ้ามีรูปเด็กสองคนนี่ คือพวกมิจฉาชีพ
แจ้งความนะ
ถ้าจะมาก็มาที่นี่กันเองเลยนะคะอันนี้ไม่มีนะคะ
เนี่ยรูปสองคนเนี่ยผมไม่เคยออกไปเรี่ยไรในรูปสองคนเนี่ยเพราะว่าผมเคยไปเจอเขาไม่เห็นลูกผมปรากฏว่าเขาเปิดแฟ้มให้ดูผมเห็นอ้าวนี่ลูกผมนี่
ไม่เคยไปขอทานมาเถอะ
ใช่
ต้องใช้คำนี้เลยเนาะ เราไม่เคยขอทานใครกิน
เขาเดินออกไปเรี่ยไรตามตลาดนัด
ใช้แรงงานแลกความสามารถมาซื้อพวกเราเถอะ มาอุดหนุนดีกว่า
เอาลูกอ่ะหนูอ่ะปลาปลาปลา
เดี๋ยวคุณหมอเขาจะมาฉีดวัคซีนลูกให้ที่บ้านเพราะว่าลูกผมไปไม่ไหนไม่ได้เพราะว่าเขาเขาจะไม่ปิดแมสเนี่ยลูกผมไม่ได้ออกจากบ้านมาเนี่ย ตั้งโควิดครั้งแรกจนครั้งเนี้ยไม่เคยออกจากบ้านเลยแล้วเวลาลูกผมอยู่บ้านเนี่ยผมเห็นผมร้องไห้ทุกวันอ่ะเขาอยู่ๆจะภาพเนี้ย
เข้าใจเข้าใจถ้าถ้าเราไม่อยู่บ้าน
ถ้าเราไม่อยู่บ้าน
เขาจะนองมอนคอพ่อกับแม่
เขาจะมองคอยว่าพ่อเมื่อไหร่จะกลับ
และมันมีหน่วยงานอะไรเขารู้สึกช่วยเราบ้างไหมลุงอ่าอย่าลืมนะครับผ่านมาราชบุรีนะครับช่วยมาอุดหนุน ร้านลูกชิ้นของคุณลุงด้วยนะร้านอยู่ตรงหน้าวัดท้ายเมืองตำบลพงสวายอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับลุงก็จะเปิดขายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ครับ
มีเบอร์โทรไหมลุง
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าห้าหกแปดหกหนึ่งเจ็ดสามสองครับ
ถ้าคิดจะเมตตาน้องๆพวกนี้นะมาอุดหนุน คนทำมาหากินดีฝ่าเอาเบิร์ดอยากจะฝากอะไร เอฟ ซี
ฝากให้คิดถึงน้องแล้วก็อาชีที่เป็นพี่ด้วยนะครับ
เพื่อให้มันกินลูกชิ้นร้านนี้เยอะ
เพื่อให้มากินลูกชิ้นร้านนี้เยอะๆครับ
รักเบิร์ดบอกเลย
ถ้ารักเบิร์ดนะครับ
เบิร์ดรักทุกคนด้วยลูกเบิร์ดรักทุกคน
เบิร์ดรักทุกคน
นี
แล้วแล้วต้องรักครอบครัวนี้ด้วย
่
ต้องรักครอบครัวด้วยนะครับ
โอเคนะครับอย่าลืมนะฮะสงสารคนทำหากินนะครับ
รู้สึกดีอะครับ ได้ช่วยน้องที่ที่แบบไม่ค่อยดีอะครับ ได้เห็นหน้าน้องแล้วก็ เห็นน้องก็ยิ้มแย้มแจ่มใส รอพี่หมอปลากับพี่น้ำฟ้ามา ก็ดีอะครับ
เกี่ยวกับปูม้าเลย ผมเรียกเครื่องกาแฟ
นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์หมอปลา น้ำปลาร้าปรุงรสหัวปลาสูตรปูม้าตาด็อกเตอร์พีฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกผม อย่าลืมน้ำปลาร้าปรุงรสตาด็อกเตอร์พีมา
ดรพี
นี่ครับ รสชาติเดี๋ยวเราเราเรา
หัวปลาร้า
ให้
หัวปลาร้าสูตรปูม้า
อ่าคุณลองชิมดูว่าน้ำปลาร้าด็อกเตอร์พีของพี่หมอปลาเป็นไง อ่า ลองชิมดูครับ อืม แล้วบอกด้วยนะครับ
โอ้
เขาให้กินครับไม่ให้ดมครับ
ย
อ่า ลองเลยของพี่หมอปลา แล้วบอกความรู้สึกเป็นไง อร่อยไหมครับ ยังไม่ได้กิน
อร่อย
<laughs> อ๋อ อร่อย อร่อยไหมครับ อร่อยมากอืมเข้มข้นใช่ไหม
มันเข้มข้นสุด กลมกล่อม
สูตรแบบกลมกล่อม
หัวปลาร้า ของแท้เลยหัวปลาร้า
ใช่ของของแท้ด้วยเป็นไง น้ำปลาร้า
ปูม้าด้วยปูปูม้าปูทะเลเลย
ปู นี่ปูทะเล นี่เป็นไง
อือหือ
อืม ไหนหันอย่างนี้ หันอย่างนี้ดิคุณ เออ ของพี่ ของพี่หมอปลานี่ตาด็อกเตอร์พี
อ่ะ อ่าเนี่ย ตาดรพีใช่ว่านั่นแหละ
อืมมา
ก็เป็นเป็นโลโก้ที่นะครับปลาขาวใส่กรีนเลย
ช่วย ใช่ รักพี่หมอปลา
ขาว
รักพี่น้ำฟ้า มาช่วย
รัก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 คุณหมอปลาพี่น้ำฟ้ารักครอบครัวเลยครับรัก
เออ อืม มาช่วย
big family ดิไม่ big เลย
อุดหนุนซื้อให้ซื้อหน่อยนะครับ
อุดหนุนซื้อหน่อยนะครับผมว่าใช่แล้ว
เออ
Product of Thailand
ไอ้ <laughs> เอา
เนี่ย Product of Thailand
อืมอ่ะ
ทุบความอร่อย
อืมทุกความอร่อย
น้ำปลาร้าปรุงรส
ใช่
โลโก้ต้องแบบนี้เลยครับ
นี่ต้องโลโก้แบบนี้นะครับ นี่
โลโก้แบบปลาขาวใส่ชาดาอะไรเงี้ยชาดาเพราะว่าเขาเรียกว่า
นี่นี่ นี่ นี่ ปูม้า
สปิเจ็ต
อื ม
fish sauce เลยครับก็คือว่าหัวปลาร้าสูตรปูม้าเลย
อืมอืม ใช่ใช่มาจากนี่เลยนะ
สปิเจ็ตเลยครับ
เอออ้าวเขา อยากเห็นคุณชิมเองลองชิมแล้วบอกไปอีกทีนึงอ่าชิมก่อนเด้
fish sauce สปิเจ็ตปลาร้านะสปิเจ็ต
<laughs> คุณคุณไม่ชิมสักทีอ้าวชิมอ่าเป็นไง <laughs> โอ้ยสุดยอด
โอ้โห แบบเข้มข้นด้วยจะใส่คลุกกับข้าวสวยโกฮังนะโอ้โหอร่อย
นี่เป็นไง <laughs> กลมกล่อมไหมมาเออใช่
ข้าวสวยก็มีหลายยี่ห้อ ข้าวสวยโกฮังเนี่ยไม่ต้องข้าวร้อนๆเนี่ยชนชนระวังหกนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมลองชิมดูนะ
หกทีเหม็นหังโอ้ย
<laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวเลยผมลองชิมดูกินสดๆได้ใช่ไหม
ได้เลยโอ้โหกิน
ได้ใช่ไหมแล้วกินกับข้าวเป็นไง
ข้าวสวยโกหังร้อนๆอ่ะโอ้โห
โอ้โหไข่เจียวร้อนๆเป็นไง
เขาเรียกข้าวสวยโกหัง
โอ้โหไข่เจียวอืม
โอ้ยโอเคถึงนี่เลยโอเคซิโอเคซิแรดภาษาเออโอเคซิแรดภาษาฝรั่ง
โอเคนี่นี่นี่ อืม อื ม
สุดยอดเลยนั่งงี้เนี่ย
โอ้โห
นั่นแหละ
นี่รสในปูเค็มมีรสปูเค็มโอ้โห
มาหกนั่นหกทีเหม็น
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
บ้านะ
คุณเอาไปฝาหนึ่ง
ยิ่งกว่าทุเรียนอีก
เออเอา
อือหือแต่กลิ่นเหม็นน่าจะอร่อย
อืม เออหอมหอมหอมอืมหอมเด้
ว่าเชื่อดิเหม็น มันมันเหม็นปลาร้า
เออคุณได้กินสักทีเออเอากระดกเออมันไงดูสินะ
แล้วว่าจะได้เมียลาว
เอาได้เบียร์
ชื่อแบบบี้แบบบี้จ๋าเออ
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงครับ
แล้วมันเหม็นเพราะอะไรรู้เบื่อปลาร้า
อืม